อ่ะก็สวัสดีครับผมกับเกมทอมเจอรี่อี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  มาดูเลยดีกว่าว่ามันเล่นยังไง มีแบบสุ่มด้วยว่า หรือจะเลือกเอาก็ได้นะครับผม เออ มีการสมัครด้วยว่าเราจะเล่นเป็นตัวไหน ผมเอาตัวแดงแล้วกันขี้เกียจไม่เอ้ย ไม่ได้สิ ต้องตัวละครหลักก็ต้องเจอรี่สิวะ เอ้ย ทอมสิวะ ทอมไป ชื่อทอมแล้วกัน ช้ามากอ้าวมีชื่อหนีอยู่แล้ว มีชื่อหนีอยู่แล้ว โอเค มันแฮกแท็กเรื่อยๆเว้ย เออโอ้โหเฮ้ย มันก็ยังคงความเป็นการ์ตูนคลาสสิกของมันอยู่ฮะ ตบกลิ้ง อ่า มันเป็นอะไรวะ เริ่มวิ่งหนี อันนี้ผมก็ไม่รู้นะว่ามันเล่นยังไง ก็ลองดูแล้วกันนะฮะผม เกมนี้โหลดไม่นาน เราไม่ดูเนื้อเรื่องการ์ตูนนะฮะ มันจะยาวไป เราจะเริ่มเล่นเกมกันเลยดีกว่า ฉันเป็นแชมป์จับหนูสมัยนี้ จัดไปน้องทอม อันนี้เราสามารถเดิน อ๋อ มันมีปุ่ม มันมีปุ่มแบบล็อกแล้วอะ แล้วอันนี้ก็กดอะไร อันนี้ยังกดไม่ได้ว่ะ เราต้องเดินมาถึงจุดนี้ก่อน พอเดินมาถึงจุดนี้ปุ๊บ กระโดด กระโดดขึ้นหนึ่ง กระโดดเต็มหลอด อ๋อ มันเป็นกระโดดเว้ย อ่า อ่ะ อันนี้แม่งห้ามว่ะ โอเค ต่อมากระโดดข้ามพร้อมกับ เดินหน้า โอ้โห กระโดดยาว ผมเลยชอบชอบ จับ มันบอกให้จับ มีรีโหลดด้วยว่ะเขาควร
Forgive me, good cat.
ควร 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 โอ้ย ควรหนู แล้วไงจับมา หนูแม่งร้องไห้ แล้วไง ลงเหรอ มันบอกให้ลงทางนู้น go ลงทางนี้เหรอ ใกล้แล้วสับจับหนูมัดกับจรวดชิแม่งโคตรทารุณว่ะ กูจะโดนฟ้องร้องเปล่าวะเนี่ย โอเค มัด แล้วไงต่อ มัดแล้วได้ อี เอ็กซ์ พี skill บวก skill โอ้มี skill ให้มันด้วย เฮ้ย ดีว่ะ มา จัดมาอีกทีหนึ่ง โอ้ skill ใหม่ มีหนูหลอก แล้วคืออะไรต่อ delay นานว่ะ เออ มัน delay นานมากเลย skill มัน delay นานมาก โอเค ดูแผนที่ แล้วไงต่อ แง้มแง้มจะกินจะกิน มาทางนี้เหรอ เปิดประตู อ้าวหนูก็แท็กเปิดประตู ลงมา ลงยาว ลงยาว เออ การ์ตูนมันก็เป็น ทู ดี กึ่ง ทรี ดี มันก็น่ารักดี แต่ภาพ background มัน paint เป็นภาพ paint ก็ผูกติดกับจรวด แล้วไงต่อ ได้หนูสองตัว แล้วหนูมันจะหลุดจากจรวดเปล่าวะ คุยเยอะ เราไม่คุยเยอะ ข้ามไป ข้ามด่านนี้ไป เสร็จสิ้น ได้เนยมาหนึ่งอัน รางวัลห้าสิบเหรียญ เล่นการจับหนู เข้าสู่เกมเลยกู ไปยันด่าน ค่ายฝึกอบรม อันนี้มีหนูพื้นฐานเหรอ ห้าสิบ ห้าสิบ คือพื้นฐาน ไอ้ตัวที่เราเลือกเปล่าวะ ยังไม่สำเร็จ เราก็ปะเอาก่อน
The wall crack.
พี่อาจารย์ใหญ่
A teammate has been dispatched.
กูเลือกด่าน ยากไปเปล่าวะเนี่ย อันนี้คืออะไร จานผลไม้ ยิงไปเรื่อยๆเหรอ หมด ไม่เร็วอีกนิดเดียวกำแพงจะพัง แล้วไงต่อ รอโหลด เฟี้ยงอีกเหรอ แล้วไงต่อ ไม่พังวะ ไม่พังง่ายๆ มันไม่พังง่ายๆ นี่พัง พังแล้วไงต่อวะ ความเร็วในการหลบหนี เฮ้ย เราต้องหนีเหรอ โอ้ เข้ารู การสอนเสร็จสิ้น หนีเพื่อเข้ารู อ๋อ เราต้องทำลายกำแพงแล้วก็หนีเข้ารู นี่สำหรับคนหนีนะ มีการจัดลำดับด้วยเว้ย นี่ เทคนิคการเล่นเหรอ กระโดดจูบ skill อืม ผมเอา basic ไปก่อนแล้วกัน เพราะว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผม โอเค เรามาดูแบบคลาสสิกนะ ตัวละคร จะเลือกเป็นฝ่ายไหน จะเลือกเป็นฝ่ายจับ หรือเป็นเลือกเป็นฝ่ายหนี ก็เลือกเอา อ่ะ เลือกแมวก่อนแล้วกัน น่าจะเล่นออนไลน์กับคนอื่นว่าดูทรงแล้ว น่ามาแล้วครับผม อ้าว อ้าว ยืนยัน เหมือนเราจะมีคนจับอยู่ประมาณสามคนนะ เฮ้ย ทำไมหนูมันเยอะอย่างเงี้ยวะ เฮ้ย ทำไมหนูมันเยอะอย่างเงี้ยวะเนี่ย แล้วเราต้องทำยังไง มี มีตัวโคลนนิ่งด้วย ติดตัวติดตั้ง ลุก โอเค แล้วเราพร้อมยัง อาวุธ อาวุธมีมือกับไข่ดาว กระทะ มีปืนพก โอเค เราพร้อมแล้ว อันนี้เราจะลองเล่นแบบไล่จับก่อนนะครับผม ดูว่าจะไปรอดหรือเปล่าวะ อ๋อ นี่เราต้องจับถึงประมาณสี่ตัวเลยเหรอวะเนี่ย เจ็ดเก้ จะรอดไหมเนี่ย เออ กูว่ามันหนีได้หมดก่อนอะ
Welcome to Tom and Jerry Chase.
โอ้ นี่มันมี โอ้โห เป็นห้องเป็นชั้นๆเลยว่ะ ทำลายหุ่นยนต์หนู
A robot mouse is on site.
กูเห็นมันกระโดดไปไหนแล้ววะ โว้ว กับดักกับดัก อ๋อ มีกับดักด้วยว่ะ ยังไงต่อดี แดก เฮ้ย มีกินด้วย เอ้ย เจ๋งดีว่ะ แอะแอะ มันเปิดเว้ย มันเปิด โอ๊ย โอ๊ย มันตีกูเหรอ ยังไงดี ยังไงดี กูว่าแม่งได้แพ้แน่เลย มันอยู่ชั้นบนอยู่ อ๋อ มีปลาด้วยเว้ย โอ้ โดนกับดักตัวเอง ไอ้สัตว์ มีโดนกับดักตัวเองด้วย โอเค มันมีแผนที่อยู่นะเว้ย ว่า
A mouse is on site.
ให้เราไปหาหนู หนูอยู่ชั้นไหน นี่เล่นแบบโง่ๆเลยนะเนี่ย กำจัดหนูสามตัว แต่ตอนนี้แม่งหนูหายไปหมดแล้วว่ะ ไม่รู้ไปทางไหนหมดแล้ว เดี๋ยวเราจะต้องเดินหามันก่อน เอ๊ะ โอ้ยโดน โดน โดน โดน
The mice have picked up some cheese.
เอ้ ยโดน โดน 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 นี่ โดน ด้านไหนดี หาจรวด หาจรวด มีไหม ทำหน้าตาตื่น ตื่นมาก เฮ้ย เฮ้ย ลื่น โอเค เปิดประตู หาก่อน หาก่อน มันจะไปมัดกับจรวดที่ไหนวะ เอ้า นี่แน่ เรียบร้อย <laughs> มึงเสร็จเกล อ
Mice have pushed one wedge of cheese through.
เราต้องไปทางไหนวะเนี่ย จรวดกูอยู่ไสด้านบน ด้านบน ด้านบนห้องนี้เหรอ อยู่ไหน อยู่ไหน ด้านบน ไหนวะ โดน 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 นี่ จับอีกทีหนึ่ง กูหาจรวดไม่เจอวะ อยู่ไหนวะ จรวด อ๋อ อยู่นี่ โดดเสร็จไปหนึ่ง
Oh, you're pretty good.
เรียบร้อย มันสามารถกินในนี้ได้เว้ย อยู่ที่ไหนอีกหนึ่งตัว อีกสองตัว สองตัวอยู่ไหน อยู่ไหนของมันอยู่ไหน
The mice have picked up some cheese.
ไหนวะ ไม่มีอะไรเลยวะ แดกนม เอ๊ะ เอ๊ะ มีคนขโมยชีส อยู่ด้านล่าง
A mouse has been rescued from the rocket.
อยู่ไหน อยู่ไหน
The mice have picked up some cheese.
อ่ะอ่ะเจอแล้ว ไอ้เหี้ยล่วง ยาว
The mice have pushed two wedges of cheese through.
จับมา นี่แน่หนึ่งดอก
The mice have picked up some cheese.
จับมา นี่แน่หนึ่งดอก อีกทีหนึ่ง นี่แน่ จับมาขึ้นจรวด
The mice have pushed three wedges of cheese through.
ขึ้นมา ผูกติด
Just you wait, kitty.
ทำไม ทำไม แดกก่อนเลย เพิ่มเลือด เออว่ะ แม่งมีกลิ่นเพิ่มเลือดด้วย อันน่ะ นี่แน่
A mouse has been rescued from the rocket.
นี่แน่ ไปไหนของมันแล้ว
The mice have picked up some cheese.
เล่นยากเหมือนกันว่ะ แดกแม่งเลย เฮ้ยมันช่วยเพื่อนเว้ย โดดลงมาเหรอ โดดลงมาโดดลงมา โดดลงมา ไม่แน่ อยู่ไหน มึงอยู่ไหนมึงอยู่ไหน เออ
The wall crack has appeared. Stop the mice from escaping.
อยู่ไหนอยู่ไหน พวกมึงอยู่ไหนกัน ยังไงยังไง กูเล่นไม่เป็นว่ะ บอกตรงเล่นไม่เป็นโอ้มันเปิดประตูลงมาเรื่อยๆ แล้วไงแล้วไง อ้าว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 โดนโดนโดนกับดัก กูโดน แม่งดีเลยนานว่ะ โอ้ยโดนลุมโดนลุมว่ะ เอาดิ เอ้ย แม่งเล่นงงว่ะ อืม เอาดิ เออ เอาดิเอาดิเอาดิ มามา โดนเซตหนึ่ง ไปแล้วกู เอาไปผูกติดไว้ก่อนเลย สบายตัวสบายตัว หนูแม่งเยอะ เอ้าแม่งหลุด ไปไหนของมันแล้ว จับไม่ได้ว่ะจับไม่ได้สักที นี่แน่ เอาดิ โดน เชี่ยแม่งเล่นยากว่ะ เลือดกูยังคงเต็มหลอดอยู่เลยอะ ผูกติดกับจรวด แล้วก็คือเพื่อนมันก็มาช่วยมันไง
Mouse has been dispatched.
โอเค ไหนดูดิ มันอยู่ข้างล่างกัน กูรู้ว่ามันอยู่ข้างล่างกัน วิ่งเร็ว เร็วเร็วอยู่ไหนอีก นี่แน่ โดน เอาดิ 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 แมวชนะ กูชนะแบบมึนๆงงๆ <laughs> ไม่มีประโยชน์หาอะไรเลย <laughs> ชนะแบบมึนๆงงๆว่ะ แมวชนะ ชนะเฉยเลย ตึ๊บเลย แสดงว่าไอ้พวกนี้มันออกไม่ได้ว่ะ กลับไปที่ห้องโถงแล้วกัน ได้ เอส เอส ด้วย ชิบหาย เลเวลสาม เฮ้ย เจ๋งดี มีร้านค้าว่ะ เดี๋ยว <coughs> มันขายของอะไรมั่งดูดิ ตัวละคร เจอรี่ ตอนนี้มีตังค์อยู่ สามพันห้าร้อยห้าสิบ เราสามารถซื้อตัวไหนก็ได้ว่ะ สามพัน ไม่ได้ อันนี้มัน สามหมื่นอ่ะ เอ้ย เจ็ดพัน ไม่ใช่ดิ สามพัน เออ ก็ถูกแล้ว สามพัน หลังๆ โอ้ เป็นหมื่นช่วงหลังเว้ย มีตัวลึกลับด้วย อันนี้มี ห้าพันว่ะ มีแมว เอาตัวนี้แล้วกัน ซื้อมา ถาวร ยืนยัน โอเค เดี๋ยวเราจะลองเล่นเป็นหมวดหนูกันมั่งวะ อันนี้มีของฟรีเปล่าวะ น่าจะมีของฟรี นี่ไงของฟรี มันต้องมีหนึ่งอัน ได้น้ำยาต่อสู้มา ยืนยันวะ ใช้ <laughs> เชี่ยแม่ง มีภารกิจอีก เฮ้ย ขอดูเมลดิ มีอะไรมั่ง รับทั้งหมด อือหือ มี อี เอ็กซ์ พี มันแจกของแบบถ้วยจริงๆว่ะ แล้วก็เลเวลบัตร โอเค เดี๋ยวเราลองเล่นแบบ เป็น เป็นหนูมั่งดีกว่าวะ เป็นวิ่งไล่จับมั่งดีกว่าวะ โอเค เลือกหนูนะ รอบนี้ ยืนยัน เบื่อวะ คืออะไรวะ ช่างมัน โอ้โห มาเพียบเลย สมงสมัคร แล้วก็จะใช้ตัวนี้ไป ตัวที่เรามี
The wall crack. A teammate has been dispatched.
อันนี้เราก็จะมี skill ของหนู ผลไม้ อ๋อ มันหมดว่ะ เอ้ย อันนี้มันอันเดิมว่ะ ออกได้ป่าวะ นี่ ปลา พูดถึงเราปลาไปอย่างเงี้ย พอมันกระเด้งมันก็มึนเหมือนกันนะ มันก็มึนเหมือนกันนะฮะ โอเค พัง หนีดีวะ เบย เออ มีแบบนี้ด้วย เข้าไม่ได้เหรอ อ๋อ เข้าได้แล้ว ถ้าเข้ารูได้ก็หนีได้ พอละ โอเค คลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันครับผม แล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะจ๊ะ เผื่อมีเกมอะไรดีๆมาแนะนำก็จะมา stream เล่นกันนะครับผม โอเค เห็นเขาแนะนำมาว่า เอ้ย ลองเล่นเกมนี้ว่ะ ก็เลยเอามาลองดูนะครับผม เออ มันน่ารักดี เล่นได้ประมาณ ยี่สิบ นาทีนะ ต่อด่านหนึ่งก็โอเคนะ ไม่นานไม่ช้าเกินไป ไม่เร็วเกินไป ไปละ บ๊ายบาย สวัสดีครับ